ผมว่าดูไม่เวอร์ดีนะ แล้วก็น่าจะเหมาะกับวัยรุ่นยุคใหม่ คุณว่าไง
อืม ก็ดีนะคะ ดูเรียบๆแต่มีพลัง
แล้วคุณ คิดว่าสวยไหม คุณชอบไหม นี่ ตอนผมออกแบบ ผม นึกถึงคุณนะ
นึกถึงฉัน
ก็ผมต้องนึกว่าใครเป็นคนใส่ ตอนแรกผมก็คิดไม่ออก ก็เลยคิดถึงคุณ พอนึกปุ๊บเนี่ยผมก็คิดออก แล้วคุณว่า มันสวยไหม ชอบไหม
เข้าไม่ได้นะคะ
ฉันเป็นเพื่อนนิกา นายของเธอ หลีกไป
กรุณานั่งรอที่ห้องรับแขกก่อนนะคะ
กล้าสั่งฉันเหรอเขียนไปบ้าน
เลขาค่ะไม่ใช่แม่บ้าน มีตาหามีแววไม่
ฉันจำเป็นต้องเชื่อเธอไหม
จะนั่งรอไหม ถ้าไม่รอก็กลับไปหรือจะต้องให้เรียกยามมาไล่
นางนี่
ชื่ออะไร จะได้เรียนให้คุณบุณิกาได้ทราบแต่ถ้าเกิดเธอไม่อนุญาตให้เข้าพบเนี่ยก็ต้องกลับไปนะ ชื่ออะไร
ปองสวัสด
ชื่ออะไรนะ
หูตึงหรือไง ฉันชื่อปองสวัสด
ปองสวัสด แหม ชื่อเหมาะกับตัวมากมาก
หนังบ้า
เครื่องประดับลายพญานาคเนี่ยตอนนี้ผมคิดออกแค่นี้แต่เดี๋ยวคุณช่วยผมดูหน่อยนะ
คุณนิกาคะมีแขกมาขอพบค่ะ
ใครเหรอคะพี่เดือน
เขาบอกว่าชื่อปองสวัสดนะคะอ้างว่าเป็นเพื่อนกับคุณนิกา
อ๋อยายปองเพื่อนสมัยเรียนนิกาค่ะ แล้วเขามาทำไมคะ งั้นให้เขามาหานิกาที่นี่เลยก็ได้ค่ะ
เอางั้นเหรอคะแต่
นี่นิกายังคุยธุระคุณผู้ชมไม่เสร็จเลยอ่ะ ให้เขามาที่นี่แหละ
ก็ได้ค่ะ
เครื่องประดับชิ้นนี้เนี่ย ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่ชุดโบราณ ก็จะเหมาะกัน ผมว่ามัน เหมาะกับคุณนะ
อยากลืมเธอยังไงแต่ใจฉันก็ไม่มี ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ